บ่ได้กินแกงหน่อไม้โดนเติบแล้วพี่น้อง เมือบ้านว่าหั้นก็ลืมกิน สวัสดีจ้าพี่น้อง ทายสิ มื้อนี้สาวต่ายสิพาเฮ็ดหยังกินน้อ มีหน่อไม้ ก็แกงหน่อไม้ซั่นล่ะพี่น้องจ๋า สาวต่ายได้หน่อไม้ถุงมา พี่คนไทยเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็เอามาล้างก่อนเนาะพี่น้องเด้อ ล้างแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำเนาะ สาวต่ายจะเอาไปต้มก่อน ต้มให้ความหืนแล้วก็ความขมมันออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนต้มสาวต่ายก็สิใส่เกลือลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ทุบลงไปเพื่อความหอมแล้วก็ดับกลิ่นหืนพี่น้องจ๋า ต่อมาเราก็จะมาตำเครื่องแกงพี่น้อง ก็มีพริกสดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่จักห้าหน่วย กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ข้าวเบือพี่น้อง ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวพี่น้องที่แช่สุกแล้วเนาะ หน่อไม้เฮาต้มประมาณ 15 นาทีก็พอแล้วพี่น้อง ได้ที่ละ เดี๋ยวเฮาก็เอามาล้างเนาะพี่น้อง เอาน้ำหืนกับน้ำสกปรกมันออก ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนแกงพี่น้อง เอาน้ำเปล่าใส่หม้อไว้พี่น้อง มื้อนี้ย่านางเฮาสิเป็นย่านางผงพี่น้องจ๋า พี่คนไทยพี่แพรเนาะ ขอบคุณหลายๆ เพิ่นก็ให้มาคือเก่าพี่น้อง พอน้ำเดือดเฮาก็เอาหน่อไม้ที่เฮาเตรียมไว้ แล้วก็เอาเครื่องแกงลงพี่น้องจ๋า ปล่อยให้เดือดจักหน่อยก็ปรุงรสด้วยปลาร้าพี่น้อง น้ำปลา แล้วก็รสดีพี่น้องจ๋า ชิมรสตามชอบ พอหน่อไม้เริ่มสุกดี น้ำซุปเริ่มข้น เฮาก็เอาผักลงไปพี่น้อง เริ่มจากอันสุกยากก่อนเนาะ เห็ดบวบเหลี่ยมพี่น้อง แล้วก็เห็ดหูหนู ผักอิหยังที่เฮามีอะจ้ะพี่น้อง เป็นอัน